ค่ะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านโนน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น ได้ใช้การแพทย์ทางเลือก รักษาโรคผู้สูงอายุ เพื่อลดการใช้ยาแผนปัจจุบันของผู้ป่วยค่ะ กลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ในพื้นที่ตำบลบ้านโนน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น ได้ร่วมกิจกรรมตามโครงการ พัฒนาสมรรถนะ การบริหารจัดการสุขภาพ ที่ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นนะคะ จัดขึ้นในทุกวันศุกร์ที่ สาม ของเดือน โดยใช้วิธีกายภาพบำบัด และใช้สมุนไพรรักษาผู้ป่วยโรคเบาหวาน ความดัน โรคเกาต์ ตามวิธีการแพทย์ทางเลือก ที่ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น จัดขึ้นในทุกวันศุกร์ที่ สาม ของเดือน นางสิริเพ็ญทองดี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นกล่าวว่าผู้สูงอายุในพื้นที่ส่วนใหญ่จะมีโรคประจำตัว เช่นโรคเบาหวาน ความดัน และโรคเกาต์ ซึ่งต้องใช้ยาแผนปัจจุบันในการรักษาอาการของโรค ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนน จึงได้นำวิธีกายภาพบำบัดและสมุนไพรเข้ามาช่วยในการรักษาโรคของผู้สูงอายุ ซึ่งที่ผ่านมานะคะได้ผลเป็นที่น่าพอใจ และสามารถลดการใช้ยาของผู้ป่วยได้มากกว่าครึ่งจึงเตรียมขยายผลการรักษาโดยใช้วิธีการแพทย์ทางเลือกไปยังกลุ่มเป้าหมายอื่น โดยเฉพาะกลุ่มแรงงาน เพื่อให้ครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่มในพื้นที่บริการค่ะ
ปรากฏว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความดันลดลงนะคะ แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดัชนีมวลกายลดลงน้ำหนักลดลงด้วย แล้วก็ในจำนวนนั้น เอ่อ เบาหวานลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เบาหวานลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์